เขียวม่วงเหลืองใสฟ้า อย่างชิ้นนี้ก็จะมีฟลูออไรต์ใสแทรกอยู่ แล้วก็มีฟลูออไรต์สีฟ้าแทรกอยู่ด้วย ทีนี้คุณสมบัติของแต่ละสีของเขาก็จะแตกต่างกัน เราก็สามารถที่จะมาใช้ตามพลังงานจักระได้เลย อย่างเช่น ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างก้อนใหญ่นะคะอ่านี่เป็น Rainbow Fluorite แต่ชั้นด้านบนเนี่ยสีเขียวเขาจะค่อนข้างมีเยอะหน่อย แล้วก็มี Blue Fluorite กับ Purple Fluorite แทรกอยู่ด้วย อันนี้อาจารย์ส่องให้เห็นจากไฟ แต่ทีนี้พอแสงไฟจ้าก็จะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ถ้ามาดูที่หน้าร้านสีเขาก็จะเข้มแล้วมีสายชั้นแร่แต่สีเขียวอะชั้นสีเขียวเขาจะหนาหน่อย แล้วก็มีสีฟ้าแล้วก็สีม่วงแทรกอยู่ อันนี้ก็คือเป็นหินดิบ Rainbow Fluorite ก้อนนี้หนักอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า กิโลนะคะ ก็เป็นก้อนใหญ่ระดับหนึ่ง ส่วนตัวอย่างของ Yellow Fluorite นี่เป็นฟลูออไรต์สีเหลือง แล้วก็ชิ้นนี้ก็เป็นฟลูออไรต์สีเหลือง แต่ก็มีติดเขียวนิดนึงนะคะฟลูออไรต์ที่เจอเนี่ยก็คือมีหลายหลากสีแทรกกันอยู่ได้หลากหลายชั้นเลย แล้วบางชั้นก็อาจจะหนาหน่อยเป็นสีเหลืองหนาหน่อยชัดเจนแบบก้อนนี้ ถ้าเป็นเขียวทั้งก้อนเลยก็เรียกว่า green fluorite ถ้าเป็นม่วงทั้งก้อนก็คือ purple fluorite และถ้าเป็นหลากหลายสี mix ก็คือ rainbow fluorite ทีนี้คุณสมบัติของแต่ละสีอะค่ะ ก็ดูตามจักระ